ครับพี่น้องเอ้ยพาเบิ้งฝ่ายครับ สุดยอด พาเบิ้งหม่องตึกปรากฏครับผม นี่ นะครับ ต๊อก ต๊อกซาวด์ ชาแนลนะครับผมแฟนเพจนะครับ
หมายสำนวนครับ
นี่คือฝายสำโรงนะครับ บ้านเขานะครับ
โอ้ยโดดลงไปแล้วยิงหัวซัดลงกูแล้วเนาะ บ่เลยวะ
จะไปเบิ้งใกล้ๆครับผม นี่นะครับ ทางมาเบิ้งฝายน้ำล้นครับผม มองหากินคือเก่าแหละครับผมพี่น้อง ไปหมานบ่ครับ
รอครับ
ตึกปรากฏบ่
ครับ
โอ้ บ่พอได้อยู่เลย
บ่บ่ครับ น้ำเอง
โอ้น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง เบิ้ง เป็นได้หมานบ่เนาะ บ่ บ่หมานครับพี่น้องมือลุ้นมือลุ้นมาเบิ่งไหม น้ำมันแห้งครับผม นี่ครับ โอ้โหพี่น้องไหลแห้งครับ เดี๋ยวสิพามา ตกจักมือครับผม สิพามาเบิ่ง มาลองเบิ่งจักมือเนาะ ได้พาพี่น้องมาเบิ่งจักมือครับผม ไหลแห้งคักอยู่ครับ
โอ้ยอยากเล่นน้ำมาเด้อครับเด้อ
แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อนี้มันไหลค่อยนะครับเบิ่งเอาครับผมน้ำไหลค่อยครับมื้อเนี่ย เอา เมื่อใดมีโอกาสนะครับเดี๋ยวพามานะครับผม
ผู้ใดฮ้อนอยากเล่นน้ำมาเด้อครับเด้อ
อ่ามาครับผมมาหมอสวนแล้วครับผู้ใดอยากเล่นน้ำมานะครับผม
โดดลงไปจัดไปว่าแต่บ่เด้อ
เอาผมไปธุระมาพอดีครับ ผมเลยได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมว่า ตรงนี้เป็นตะคือบ่นะ เอา รอติดตามเบิ่งครับ คอมเมนต์มาเล่นคุยกันได้ครับผม ว่า อยากให้มาลองให้เบิ่งบ่นะครับ มา ถูกมันมาส่งครับผมเอามันมาลงร้านครับ ก็เลยแวะมานะครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันคลิปใหม่ครับคอมเมนต์มาเด้อครับผมคุยกันนะครับกับต๊อกซาวด์ ชาแนล แฟนเพจนะครับผม จบกับภาพสวยๆครับ